สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวทางออกจากความทุกข์แบบที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ล่ะค่ะ โดยจะอิงจากคำสอนเรื่องอริยมรรคมีองค์ 8 ของหลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชโชกัน คืออยากจะเข้าใจให้ลึกกว่าแค่การทำบุญทำทานทั่วไปอะค่ะ เผื่อจะได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตที่มันพ้นไปจากสุขๆทุกๆแบบโลกโลกบ้าง
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะหลายคนก็คงรู้สึกคล้ายๆกัน ว่าชีวิตมันวนๆ นะ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอริยมรรคมีองค์ 8 ที่เราจะคุยกันเนี่ย ถ้าให้เปรียบก็เหมือนเป็นแผนที่ปฏิบัติเลยครับ เป็นแนวทางที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรม ที่จะช่วยนำทางเราออกจากไอ้วงจรความขึ้นขึ้นลงลงของอารมณ์ ของสถานการณ์ต่างๆ
เหมือนเป็นแผนที่ออกจากวงจร ฟังดูดีจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยแผนที่นี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นนี่มันอยู่ตรงไหนคะตามคำสอนนี้
จุดสตาร์ทเลยนะครับ คือต้องมีฐานความคิดที่ถูกต้องก่อน หรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก
ใช่ครับ คือความเข้าใจเบื้องต้นว่าสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันมาจากเหตุปัจจัยนะ ไม่ใช่เรื่องโชคช่วยหรือฟ้าลิขิตอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจเรื่องเหตุและผลกรรมอะไรพวกนี้
ประมาณนั้นครับ พอเรามีความเห็นแบบนี้เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ความคิดที่ดี คือสัมมาสังกัปปะ ที่แบบว่าไม่โลภไม่โกรธไม่พยาบาท แล้วมันก็จะส่งผลต่อไปถึงการพูด การกระทำการหาเลี้ยงชีพ
ก็คือสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ
ถูกต้องครับ ให้มันสุจริตไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนี้คือส่วนที่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานหรือศีลนั่นเองครับ
พอเรามีฐานตรงนี้ค่อนข้างมั่นคงแล้ว ก้าวต่อไปคืออะไรคะ เห็นบอกว่ามีการฝึกที่เข้มข้นขึ้น
ใช่ครับ ก้าวต่อไปนี่คือการฝึกที่ตัวใจโดยตรงเลยครับ มีอีก 3 องค์ประกอบสำคัญ คือสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบ สัมมาสติ หรือการมีสติชอบ และสัมมาสมาธิ คือการมีสมาธิชอบ
ความเพียร สติ สมาธิ คุ้นๆอยู่ค่ะ
ครับ แต่ที่น่าสนใจคืออย่างสัมมาวายามะ หรือความเพียรชอบเนี่ย หลวงปู่ท่านสอนว่า ไม่ใช่แค่การไปนั่งสมาธิอึดๆนานๆนะครับ แต่คือความเพียรในการจัดการกับกิเลสในใจเรานี่แหละ คือเพียรละอกุศลที่มันมีอยู่แล้ว
โอ้ละสิ่งไม่ดี
ครับ แล้วก็เพียรป้องกันอกุศลใหม่ๆ ไม่ให้มันเกิด เพียรสร้างกุศลหรือสิ่งดีๆ ที่ยังไม่มีให้มันมีขึ้น
แล้วก็รักษาสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้ว
ใช่ครับทำให้มันเจริญงอกงามขึ้น ทั้งหมดนี้คือการทำงานกับใจเราล้วนๆเลย
โห ทำงานกับใจนี่เอง ฟังดูเหมือนจะต้องใช้สตินำเลยนะคะ แล้วส่วนที่สำคัญมากอย่างสัมมาสติเนี่ยค่ะ เราจะพัฒนามันขึ้นมาได้ยังไงคะ
ใช่เลยครับ สตินี่สำคัญมาก วิธีพัฒนาก็คือ ไม่ใช่การไปบังคับ